จากการตรวจสอบนะคะเพราะว่าคุณขจรเกียรติมีพัสดุตกค้าง
ผมโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาก็เลยต้องแกล้งเขาซะหน่อยนะครับ ดูให้จบคลิปนะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนี้จะใช้ vishing หรือว่า voice phishing ในการที่จะหลอกคน วิธีจับผิด 1 แอบอ้างเป็นองค์กรที่น่าเชื่อถือแต่เบอร์ไม่ใช่เบอร์ขององค์กร 2 เป็นเรื่องที่ดีเกินจริง หรือเป็นเรื่องที่น่ากลัวเกินจริง แต่เราไม่ได้ทำอะไรแบบนั้น รู้แบบนี้แล้วจะได้รู้ทันไม่โดนหลอกแล้วผมก็แกล้งเขาไปแบบนี้
ส่งให้กับนายวรวุฒิเส้งค่ะ เนื่องจากพัสดุชิ้นนี้ของคุณขจรเกียรติไม่ผ่านเครื่องสแกนนะคะเคยขายข้อมูลส่วนตัวที่เป็นเอกสารทางราชการให้ใครไหมคะเป็นบัตรประชาชนหรือว่าสำเนาวารสาร
ส่งให้ใครนะครับ บัตรประชาชน
It's time to stop!
แป๊บหนึ่งนะครับ ขอคิดก่อน ไม่เคยนะครับ
โอ้วางเลยวางเลย โอ้โหวางเลย